สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nontendo Family วันนี้เรามาอยู่กันในเกม arknights นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายเกมนะก็ได้มีการเปิด gacha ไปแล้วรู้สึกว่าดวงผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลย <laughs> จนมาถึงเกม arknights นะฮะวันนี้เนี่ยมีเรียกได้ว่าตู้ gacha ใหม่เข้ามาครับเป็นตู้ collaboration นะครับกับเกม Rainbow Six นั่นเองนะฮะโดยที่การ collab ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะฮะโดยที่มีตัว limited ตัวนี้นะครับก็คือ ELA นั่นเองนะฮะซึ่งมาใน part แรกนะครับ part ที่2เนี่ยจะเป็นตัวเก่านะครับก็คือ Ash นั่นเองนะซึ่ง Ash เนี่ยก็ ผมก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เดี๋ยวจะมากด ELA กันนะฮะก็ มีของ แจกมากมายนะฮะอันนี้ก็เป็นตั๋วนะฮะ โอเคแล้วก็มารับก่อนแล้วกันนะแล้วก็มีรางวัล login ด้วยนะฮะ แล้วก็มีแจก นี่นะน่าจะเป็นเพชรโอเคเพชรอีก200โอเคนะเดี๋ยววันนี้เรามากาชากัน เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะนี่ก็มี10 roll ฟรีก่อนนะครับโดยที่ ELA เนี่ย มันจะการันตีที่120 roll นะครับถ้า เรากด gacha แล้ว6ดาวที่ได้เนี่ยเป็น ELA ปุ๊บเนี่ยตรงการันตีนี้ก็จะหายไปนะแต่ถ้าเราได้6ดาวหรือว่าไม่ได้6ดาวเลยจนไปเรื่อยๆเนี่ยจนสุดท้ายแล้วเนี่ยครบ120การันตีเนี่ยมันจะแจก ELA ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายในวันนี้ก็คือเอา ELA 1ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กันที่ roll ไหนจะถึงการันตีหรือเปล่านะครับมาดูกันฟึบ10 roll แรกนะฮะ อันนี้เป็นของตัวฟรีเนาะก็การันตี5ดาวนะเป็นอย่างน้อยนะ ฟึบ ก็อันก็จะมีอาจจะมีแตกลุงได้นะแต่ว่าก็คงค่อนข้างยากหน่อยน่าจะเป็นการันตีแค่ทองนะ3 2 1ปั๊บ เฮ้ยแตกเลยเฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห ตัวที่6มาแล้วก็มาลุ้นกันว่า ELA หรือไม่ ELA นะฮะ
には別の種が必要で、ロドスも製薬会社として
อะไรวะ
経験豊富な植物ハンターを拒む理由。
เฮ้ยมันมาจริงเว้ยเฮ้ย
ああ。
コードネームはパインコーンです。
ไปโคน
今日からロドスで働かせ。
2
どうも。
3
行動予備隊
อีก3ตัวนะฮะ
6のスポットだ。
4
私はフェン、槍使いです。新米チームの隊長もしています。
コードネームはアシッドドロップ。
5 เอซิดดรอปต่อไปนะฮะลุ้นกัน
助け
ELA หรือไม่ ELA
の装備だ。
6ดาว ELA เอ
Codename Team Rainbow.
Just give me my objective, then sit back and wait for the good news.
โอ้โหให้มันได้อย่างนี้นะ10 โลจบโอ้เดี๋ยวนะ มันจะมี5ดาวอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยาก มันเป็น limited อะเราจะหา5ดาวด้วยแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วไป คิดว่าเป็นโบนัสแล้วกันเนาะที่ได้เร็วขนาดนี้นะ10 โลแรกจบแล้วนะต่อไปขอ5ดาวเนาะก็จะเป็นด็อกกับ ไอน่านะน่าชื่อไอน่าโอเคไป ขอ5ดาวนะขอ5ดาว สีทองมา5ดาวพอ2ตัวจบๆไปเลย ฮึบ โอเค ตัวเดียว
はじめまして、ドクター。
น่าจะออกมาตัวหนึ่งเนาะซึ่งตัวอะไรก็ไม่รู้ฟึบ
私はビーン。
นี่นะฮะได้ด็อกมา ก็แสดงว่ายังขาดอีกตัวหนึ่งก็คือไอน่าเพราะฉะนั้นก็หา5ดาวอีกตัวหนึ่ง ไป ก็ขอให้จบในนี้นะฮะตัว10โล ไม่เกินไปกว่านี้ สีทองมาจบๆไปเลยเพราะว่า ตัวแรกออกด็อกไปแล้วเนี่ยตัวต่อไปมันจะเป็นการันตีไอน่าเลยนะฮะ ทองมา ทองมา ไม่ทองเว้ย ขอเป็น ไม่เอาดีกว่าตัวใช้ตัว10ไปเลยกันขี้เกียจมากดเปิดทีละใบไม่เอา สีทองมา <laughs> จะเอา5ดาวมาได้6ดาวเว้ย โอ้ โอลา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 เอาได้5ดาวด้วยโอเค อย่างนี้ก็แสดงว่าน่าจะได้ไอหน้าด้วยเนี่ย โอ้โห
森の弓使いよ。
นี่มันเจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเลย
はじめまして、ドクター。新人オペレーターのジャッキーだよ。
แจ็คกี้นะน้องแจ็คกี้มา5ดาวปึ๊บไอหน้า
前はクルビアで。
Go to
โอเค
Luna, Rainbow. There's a lot of intel we can share with each other.
ไปลุ้น6ดาวอีกตัวหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ELA อีกสักตัวหนึ่งไปจบ
警護隊教官ゾーイ・ローマン。早速だが単刀直入に。
医師見習いのハイピッチャーです。
3แล้ว ตัวนี้3 ดาวไม่ใช่ตัวที่3เนาะ
みんなからはハイ
ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูเลย
ってます。今日からドクター。
ยังนะอันนี้4ดาว
医療オペレーターのススーロです。ドクターは各方面に精通していて。
ถึงแล้ว ELA มา
Couldn't
โอเค
team.
สรุปว่านี่เรากดไปเท่าไหร่เนี่ย น่าจะประมาณ 1 2 3 4 น่าจะ40 โลได้เนาะ ก็คือได้ทั้ง ELA ด็อก แล้วก็ไอน่าครบเรียบร้อย <laughs> โอเค นี่ยังเหลือตั๋ว10 โลอยู่ไหมเนี่ย อ๋อไม่เหลือแล้วเนาะ เหลือเป็นแค่ ทีละโล10 ใบแค่นั้นเอง ก็สรุป ใช้ได้นะเนี่ย โอ้โห ไอล่าจะเป็นตัวของ Specialist นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่นะ ไม่ใช่ไอล่าอ่ะ ELA เพราะฉะนั้นเราก็ได้ pot 1มาก็ลบคอร์สไปได้อีก1นะโอเค อ่ะ แค่นี้พอ โอ้โห แต่ ถ้า pot 3กับ pot 5นี่ improve ทั้ง first แล้วก็ talent skill เลยอ่ะ ทั้ง1กับ2 talent นะ โอ้ซึ่งค่อนข้างดีนะ แต่เราก็คงไม่ไปถึงขั้นนั้น เอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ แค่นี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะสำหรับ ELA รู้สึกว่า ผมจะไม่ได้ทำการเตรียม
少しこの部屋で寝てもいいか。
ไอตัว ป้ายชื่อของมันอะ พอไหมอะ เปลี่ยนอันนี้ พอมา4อันใช่ไหม พอปะ โอเค ได้ อ่ะครบนะฮะก็ไปอัพตัวละครกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวขอก่อนไม่อัพขอดูนี่ก่อนสิ
あなた、
มี
名前は何だったかしら。ああ。
ชุดอะไรบ้างโอ้โหนี่ไง ELA มาตรงนี้เลย มันอย่างนี้เลยใช่ไหมก็คือได้ตัวมาก็ต้องเอามาซื้อ skin <laughs> ขายกันอย่างนี้เลย อ่ะโอเคได้ skin ELA มาเรียบร้อยมีน้องแมวด้วยนะ1 2 3ตัว ที่บ้านผมก็มีแมวตัวหนึ่งแมวส้มนะแมวส้มตัวเมียนะอย่างนี้นะฮะ <laughs> ก็เรียบร้อยส่วน5ดาวก็ bye bye <laughs> ไม่เอา skin ไม่จำเป็นนะขอ6ดาวพอ ไหนไหน ELA เราอยู่ไหน ใส่ skin ให้เรียบร้อยเลยนะ ปึ๊บ นี่มีน้องแมวด้วย <laughs> น่ารัก นี่ถ้าเป็น skin ปกติไม่มีเนาะ อ่ะก็อัพไปเลยนะ ถือว่า
Picked up a few new tricks.
ดวงไปดวงแตกเกมอื่นแล้วก็ arknights ที่แบบเป็นเกมที่ต้องบอกว่า เป็นเกมที่รักเราอ่ะ
A medal. Thanks.
เอาไม่เอา
Workmanship's not bad at all as far as decorations go.
คือเป็นเกมที่ ผมจะไม่ค่อยดวงแตกเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับอื่นๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้ ดวงแตกมากเลยคือดิเกตนะคือแบบดวงโคตรแตกเลยอะส่วน
Picked up a few new tricks.
Princess Connect นี่ก็แบบกลางๆแตกมั่งไม่แตกมั่งแต่ล่าสุดก็คือแตกมาโดนการันตีนะแล้วก็เกมที่รักเราอีกเกมนึงก็คือบัวไคนะฮะ <laughs> ถึงจะโดนการันตีไปบ้างแต่ก็รู้สึกว่า ไม่เจ็บช้ำน้ำใจเท่าไหร่อ่ะ พอได้อ่ะคือแบบยอมรับได้ไม่ถึงกับแย่แต่ตอนนี้รู้สึกเกมรู้สึกแย่มากอ่ะไม่อยากแทบไม่อยากจะเล่นแล้วตอนนี้ <laughs> สร้าง หมดพอดีดูดิ มาได้ของแถมหน่อย อันนี้ก็จะหมดแล้วต้องไปสร้างอันนี้อีก นะโอเคไป ตัดสร้างเก็บไว้มั่งนะ ฟึบฟึบฟึบหลังๆนี่ไม่ค่อยได้สร้างเท่าไหร่ อ่ะโอเคโปรโมทปึ๊บ เรียบร้อยขึ้น E2
The very stars from the sky.
ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วไป <laughs> level max ไป เลย
Up a few new tricks.
เรียบร้อย โอ้นี่มีให้ทำเลยเนี่ยโมดูล แต่ว่าไอตัว หมดอะไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะไอตัวที่ทำโมดูลต้องใช้4อันอะหมดเกลี้ยงแล้วนะตอนนี้ไม่เหลือเลย เราไปอัพอย่างอื่นหมดแล้วอะ เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยโมดูล Data Block เนี่ย เกลี้ยงนะฮะ ในเมื่อก็อัพอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
少しこの部屋で寝てもいいか？
เนี่ยรับมาก่อนของบิด ก็มา training นะฮะ training ELA นี่ต้องเขาเล่นจะเล่น skill 3กันนะเพราะนั้นต้องหา
This place isn't half bad.
<coughs> ต้องมาลง skill 3ก่อนฟึบฟึบ สีฝึกของตัว Specialist อยู่ไหนอ่ะไม่มีเหรอนี่ ใช้ Phantom นะฮะ
この鏡の後ろ、
นี่
これは。
เปลี่ยนก่อน แล้วก็จับตัวใหม่มาใส่ใน Control Center นะฮะ มา นี่มีเต็มแล้วเปลี่ยนนะด็อกมา
Always a pleasure.
ก็ไอหน้า อ่ะ
If that is how you want it.
ก็คือไม่รู้ว่าในส่วนของตัว Rainbow Six ชุดใหม่เนี่ยมัน <laughs> มันไอ้นี่ไหมอ่ะมันต้องมาใช้กับตัว Control Center ตัวเก่าไหมที่แบบแช่กันมาอยู่ในนี้แบบเป็นปีเลยผมไม่ได้เปลี่ยนออกเลยเนี่ย <laughs> นิดหนึ่งนะมากลับคืนที่เดิมนะ คือตอนนี้เนี่ยใครใช้เซตไหนอยู่เนี่ยก็มาแนะนำกันได้นะในส่วนของ
ここはロドスの施設意外と広いね。
คือตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่อ่ะก็คือ ไอ้พวก
風通しよし、
โรงงานนรกทั้งหลายเนี่ย
視界良問題ないわ。
นี่ผมก็จะใช้เซตเนี้ยเนี่ยสำหรับในส่วนของ Description Room ก็ใช้เซตนี้
随分と明るくなったわね。
ส่วน Trading Post ก็ใช้3ตัวเดิมเลยเนี่ย ทีม Penguin เนี่ย Logistics
赤い影が一瞬見えた気がする。
この部屋、漏電対策はしっかりされていますか？
いい仕事をするためには
เอาตัวที่แย่ๆออกมา
適度な休憩が必要ですわ。
เนี่ยส่วนเงินนะก็ใช้3ตัวนี้เป็นหลักนะฮะตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยตัวนี้เนาะชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านยากจังไบโอไพต้าเนี่ย
この部屋、
ให้ค่าเงินเยอะมากนะ
隠れられるところがたくさんね。
ส่วนทีมที่2ผมจะใช้อันนี้เนี่ย ใช้แก๊งของ ไลแลบนะฮะ
この部屋、
เพื่อที่จะไปคอมโบกับ
まずい。
ส่วนของ
人を眠りに誘う。
เนี่ยนะไลแลบ
どこだよ、ここ。
แล้วก็เป็น
あ？
มิวซิกนะฮะ
ちゃんと内装を整えたら、きっと居心地が良くなるわ。
ส่วนนี้ก็ EXP ตัวนี้ Conviction เนี่ย EXP ให้เยอะมากนะครับ35นะครับ35ตัวอื่นให้30เนาะตัวนี้ให้35เยอะ
良き部屋である。
แล้วก็อันนี้จะเป็นเนี่ยแก๊ง30แล้วก็ เป็นของ Silent อีก5ดาวอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ Silent ตัวนี้6ดาวหรือเปล่าจำไม่ได้
やっぱりここが一番安心。
เนี่ยก็จะทำให้ตัวของมิวซิกนะฮะใช้เป็นโบนัสไลแลบเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้
電化製品から離れなきゃ。
ฟึบฟึบ
今日は何をしましょうか。
น่าจะล้นไหมเนี่ยรู้สึกว่า เพราะว่าเรามี
流れる空気も透き通ってる。
ตัวที่เป็นตัวสร้างของมาเพิ่มด้วย
ありがとう。
เนี่ยไม่พอ ก็เหลือไว้อะไรเหลือ3ตัวนี้ไว้ค่อย
やっぱり
พรุ่งนี้เช้า
ドクター君のそばが一番居心地がいいわ。
อ่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้นะ ใช้ตังไปเยอะ <laughs> มาตังตรงนี้เลย อ่ะ น่าจะมีอีเวนต์ในส่วนของ ELA ด้วยเนาะเนี่ยนะเป็นอีเวนต์เนี่ยซึ่ง ผมก็คงไม่ได้มา เล่นอะไรตรงนี้เนาะเพราะว่าน่าจะมันไม่ใช่คอนเทนต์ใน gacha เนาะก็เป็นว่าสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็คือได้ ELA สมใจแล้วใครที่เปิด ELA ก็ ขอให้โชคดีได้เร็วๆเหมือนผมในวันนี้แล้วกันเนาะใครที่โชคร้ายหน่อยก็อย่างน้อยก็120 โลก็ถือว่าไม่หนักมากนะได้การันตีแน่นอนใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคอยติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีขอตัวไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ